สวัสดีครับ วันนี้พาชมถนนคนเดินของจังหวัดระยองนะครับ เป็นตลาดนัดซึ่งมีเฉพาะวันเสาร์เปิดเวลาประมาณ 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม คนระยองรู้จักตลาดแห่งนี้ในชื่อตลาดไฟไหม้ เป็นตลาดที่ อยู่คู่กับจังหวัดระยองมา ยาวนานนะครับ คนระยองก็ยังให้ความสนใจที่จะมาจับจ่ายซื้อสินค้าของกินของใช้จากตลาดที่นี่ ถึงแม้ว่าขณะนี้มีตลาดนัดผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดรอบๆตัวเมืองจังหวัดระยอง และแถมยังมีห้างสรรพสินค้าเป็นตัวเลือกมากมายนะครับ แต่ว่าคนระยองก็ยังให้ความสนใจที่จะมาช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยจากตลาดแห่งนี้อย่างไม่ลดละเลยนะครับ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเป็นตลาดที่อยู่ใจกลางตัวเมืองของจังหวัดระยองนั่นเองสำหรับการเดินทางมาตลาดแห่งนี้ก็ทำได้ง่ายได้นะครับ เพราะว่าเป็นตลาดที่ตั้งอยู่บนถนนสายหลักของจังหวัดระยอง ตลาดตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับหอนาฬิกาเทศบันเทิง หรือถ้ามาจากโรงพยาบาลระยองมุ่งหน้าจันทบุรี ก็จะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลระยองประมาณ 200-300 เมตรสำหรับที่จอดรถนะครับ แนะนำว่าท่านอาจจะต้องวนหารอบๆตลาดเทศบันเทิงดูก่อนนะครับ ถ้ามีก็ จอดได้เลย แต่ถ้าไม่มีลองขึ้นไป ชั้นบนของตลาดเทศบันเทิง ซึ่งเป็นที่จอดรถ แต่ที่นี่ต้องมีเสียค่าบริการนะครับ จอดวันนี้กี่บาทอะครับ
20 บาทครับ
20 บาท จากนั้นก็สามารถเดินข้ามถนนมาที่ตลาดไฟไหม้ได้เลย ลักษณะการจัดโซนของสินค้านะครับ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าของประดับของเล่นอุปกรณ์มือถือ DVD ตุ๊กตาของใช้มือสอง เป็นต้นนะครับ
เด็กก็มาค่ะ แต่เสียดายค่ะ ยังไม่มีลูกพี่คุยผัวนะคะ ไม่งั้นจะช่วยซื้อ โอเคค่ะ อ่ะ พี่คะยาย่าขอบคุณมากนะคะ ก่อนจากไปค่ะ จะ
แต่โซนโปรดของผมไม่ใช่เป็นโซนด้านหน้ากลับเป็นโซนที่อยู่ด้านหลังตลาด ซึ่งเป็นโซนอาหารนะครับ มีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน หลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชิมเลือกซื้อเอากลับไปรับประทานที่บ้าน หรือจะซื้อเป็นของทานเล่นเดินไปด้วย แล้วก็ทานไปด้วยนะครับ ซื้อขนมกล่องนึงครับแม่ค้าไปไหนไม่รู้ ข้างในไปไหนครับ
ข้างในเป็นไส้ถั่วเขียวค่ะ เอาไปนึ่งแล้วก็ผัดคล้ายๆไส้ขนมเทียนนะคะแต่ไม่มีกลิ่นพริกไทย
อ๋อ
อันนี้ทำจากสีธรรมชาตินะคะใบเตยแถวกระบี่สุราษฎร์ที่
อืม สอง
น้ำชาสีขาวๆอ่ะมันจะไม่มีสีมันจะเป็นสีขาวล้วนๆไม่มีงาถ้าบ้านเราอ่ะ
อ๋อ อ๋อเคยกินแบบนั้นเคยกิน
สีขาวล้วนๆนี่มาใส่สีใบเตย
ใช่ใช่
สงสัยจังแช่งว่ะมันทะเลาะกับไอ้จังอยู่ ไอ้จังมันโกรธบอกว่า ไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยก็จัดการตัวเองได้ไอ้จังมันโกรธ
ตังให้ใหม่ 50 บาท แต่ป้าแต่
มาเที่ยวจังหวัดระยองครั้งใดนะครับ และผ่านมาตัวเมืองหรือว่าพักอยู่ตัวเมือง ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมตลาดแห่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตลาดเปิดเฉพาะวันเสาร์เท่านั้น เริ่มจับจ่ายใช้สอยได้ก็ประมาณสัก 5 โมงกว่าๆจนถึง 3 ทุ่ม ข้อเสียสำหรับการเดินตลาดแห่งนี้บ่อยๆนะครับ ก็มีเพียงประการเดียว นั่นคือท่านอาจจะน้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะว่าอาหารของกินต่างๆนั้นมากมายหลากหลายและน่ากินจริงๆนะครับจนท่านอาจจะอดใจเอาไว้ไม่อยู่